สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอคุณครูทุกวันเลยนะคะ วันเราอาทิตย์นี้เราเรียนสระโอะไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็มี แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ จงเลือกคำที่กำหนด ให้มาเติมให้ถูกต้องนะคะ ก็มีนม นอโอมอนม ลอโอทอรถ นอโอกอนก กอโอบอกบ ฟอโอนอฝน ลอโอมอลมลมเอกล่ม ลอโอมอลม หอโอกอหกนะคะ ให้เอาคำที่คุณครูกำหนดให้มาเติม ที่คุณครูถามนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง น้องชอบดื่ม ดื่มอะไรคะเด็กๆ ดื่มนมนะคะ เด็กๆก็เอานมคำว่านมมาเขียน ข้างหลังดื่มเลยนะคะ นักเรียนขีดก่อนนะคะ ต่อไปข้อสอง คุณพ่อขับ แล้วก็มีเว้นไว้ตรงกลางไปทำงาน เอาคำว่าอะไรมาเติมคะ เหลือมีรถ มีนก มีกบ มีฝน มีล่ม มีลม มีหก ตกลงเอาอะไรมาเติมคะ รถนะคะ รอโอทอ รถนะคะ เด็กๆก็ขีดเลยนะคะ แล้วเอามาเติมตรงกลางนะคะ ต่อไปข้างหน้าครูจุดๆไว้ บินอยู่บนท้องฟ้า เด็กๆขีดรถไปแล้วใช่ไหมคะ เหลือมีนก มีกบ มีฝน มีล่ม มีลม มีหก เอาอะไรมาเติมคะ บินอยู่บนท้องฟ้า ถูกต้องแล้วค่ะนก นออกกอ นกมาเติมข้างหน้าเลยนะคะ ต่อไปข้อสี่วันนี้แล้วครูมีจุดให้ตรงกลางเว้นไว้ ตกหนักมาก อะไรตกหนักมากคะวันนี้ ฝนนะคะ ฟอโอนอฝน เด็กๆก็ขีดก่อนแล้ว เด็กๆก็เอามาเขียนตรงกลางเลยนะคะ ต่อไปข้อห้า มานะ ล้ม หัว แตก เหลือมีล่ม มีลม มีหก เอาอะไรมาเติมคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะหกนะคะ หกล้มหัวแตกนะคะ ต่อไปข้อหก ฝนตกป้ากลางกลางอะไรคะ กลางอะไรเอ่ย ลมนะคะ รอโอมอรมรมเอกร่ม เอาล่มมาเติมนะคะ ขีดก่อนนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อสุดท้าย คุณแม่ร้อนจึงเปิดพัดพัดอะไรคะ ลมนะคะ ลมลอโอมอ ลมนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะ เอาแล้วเอามาส่งคุณครูนะคะ คุณครูรู้นะคะ เด็กๆบางคนขยันมากเลยนะคะทำการบ้านมาส่งคุณครูทุกวันเลย เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ เอาไว้ เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆเอามาส่งคุณครูนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ
เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมาพบกับหนูเป็นวันที่3แล้วใช่ไหมลูก ดูนะคะว่าวันนี้คุณครูจะมีแบบฝึกหัดอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ คุณครูให้หนูจงขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะมีคำว่าตำรวจนะคะคำว่าตำรวจ แล้วคุณครูก็จะมีภาษาอังกฤษ3คำ คำแรก C O P คำที่สอง C A P คำที่สาม C U P นักเรียนดูสิคะว่าตำรวจเนี่ยต้องเป็น C อะไรคะ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดกันเลย C O P cop ตำรวจใช่ไหมคะ หนูก็ขีดเส้นคำว่า cop ตำรวจนะคะ ต่อไปคำที่สองไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นคำแรกคุณครูมี M A P คำที่สอง M O P คำที่สาม M A N นะคะ ไม้ถูพื้น นักเรียนลองสะกดสิคะลูกว่าไม้ถูพื้นมีคำว่าอะไรบ้าง ค่ะ สะกดตามครูนะคะ M O P mop ไม้ถูพื้น นั่นก็ดูสิคำไหนคือคำว่า mop นะคะ ขีดเส้นใต้ให้คุณครูเลยนะคะ คำที่สามลูกข่าง ลูกข่างคุณครูมี T A P คำที่สอง T U B คำที่สาม T O P คำไหนคะแปลว่าลูกข่าง เด็กลองสะกดสิคะลูก ค่ะ ลูกข่างต้องเป็น T O P top top แปลว่าลูกข่างนะคะ เด็กที่ขีดเส้นใต้คำว่า top ให้คุณครูนะคะคำที่สี่กระโดดขาเดียว กระโดดขาเดียวคำไหนนะ คุณครูมีคำแรก H O P คำที่สอง H A T คำที่สาม H U T เด็กๆลองดูสิคะคำไหนแปลว่ากระโดดขาเดียวจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ กระโดดขาเดียวก็คือ hop hop ก็เป็นอะไรคะ ลองสะกดสิลูก H O P hop คำไหนเอ่ย นักเรียนดูนะ แล้วขีดเส้นใต้เลย ต่อไปคำที่ห้าหยุด หยุดมีคำว่าอะไรบ้าง ดูสิคะคำแรกของคุณครูมี S T A M P คำที่สอง S T O P คำที่สาม S T A N D เรียนดูสิ คำไหนแปลว่าหยุด ค่ะ หยุดต้องใช้คำว่า stop stop นะคะ stop จะเป็นคำไหนเอ่ยนะคะ S T O P stop ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ดูนะคะว่าคำไหน stop นักเรียนก็ขีดเส้นเลยนะคะคำที่ 6 ขอนไม้ ขอนไม้เด็กๆดูสิคะว่าคำไหนเอ่ย ของครูมีคำแรก L O G คำที่สอง L E G คำที่สาม L A M P ค่ะ ขอนไม้ต้องเป็น rock ใช่ไหมคะ rock ก็จะเป็นอะไรคะ L O G rock ขอนไม้นะคะ เด็กๆดูนะคะ ดูดีๆนะว่าคำไหน rock นะคะ ต่อไปข้อ 7 หมอก หมอกคำแรกคุณครูมี F A N คำที่สอง F L A G คำที่สาม F O G นะคะ คำไหนคะแปลว่าหมอก ค่ะ หมอกต้องคือ fog นะคะ F O G fog หมอกนะคะ เด็กๆก็ขีดเส้นใต้คำว่า fog หมอกให้คุณครูนะคะ ต่อไปวิ่งเหยาะเหยาะ วิ่งเหยาะเหยาะคือคำไหนลูก คำแรกของคุณครูมี J A M คำที่สอง J U G คำที่สาม J O G ค่ะ วิ่งเหยาะเหยาะก็คือ jog ใช่ไหมคะ jog ก็คืออะไรคะ ลองสะกดสิลูก ค่ะ J O G jog นะคะ วิ่งเหยาะเหยาะนะคะ ต่อไป สุนัข สุนัขคำไหนเอ่ย สุนัขต้องคือ dog ใช่ไหมคะ คำไหนคือ dog นักเรียนหาให้คุณครูหน่อยสิคะ คำแรกของคุณครูมี D O G คำที่สอง B O Y คำที่สี่ B O X คำไหนแปลว่า dog คะ สุนัขคำไหนนักเรียนขีดเส้นเลยนะคะ ต่อไปกบ คำแรกคุณครูมี F L A G คำที่สอง F R O G คำที่สาม F O G นะคะ คำไหนคะกบ ค่ะ กบต้องเป็น F R O G frog กบนะคะ เด็กๆก็ขีดเส้นใต้ให้คุณครูนะคะ นี่คือการทบทวนคำศัพท์นะคะ นักเรียนทำซ้ำๆจะได้จำได้นะคะ ว่าคำไหนนะคะ จะสะกดถูกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกวันเลย วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆคณิตศาสตร์ ทำเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ บวกเลขเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ปกติเด็กๆจะบวกแค่2หลักใช่ไหมคะ5อย่างเช่น5บวก3แต่จะไม่มี2มานะคะ แต่วันนี้จะมี5บวก3บวก2เด็กๆดูวิธีทำเลยนะคะ เด็กๆเอา5กับ3มาบวกกันก่อนนะคะ เอา5ไว้ในใจ ชูขึ้นมา3นิ้ว5แล้วอะไรคะ6 7 8เด็กๆก็เขียนเลข8ไว้บนเครื่องหมายโค้งๆเลยนะคะ แล้วเอาเลข8 8ข้างบนใช่ไหมคะ มาบวกกับเลข2ข้างล่าง8แล้วอะไรคะ9 10เด็กๆก็เขียนคำตอบข้างหลังเลยนะคะ ข้อต่อไป7บวก2บวก0นะคะ เด็กๆทำไงคะ เอาเลข7มาบวกกับเลข2เลยนะคะ เอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว7แล้วอะไรคะ8 9เด็กๆก็เขียนเลข9ตัวเล็กๆไว้ข้างบน เครื่องหมายบวกเลยนะคะ เสร็จแล้ว เอาเลข9มาบวกกับเลข0 9บวกกับ0 0มีค่าไหมคะ0ไม่มีค่าก็ได้เลข9เด็กๆก็เขียนเลข9ข้างหลังเลยนะคะ ต่อไปข้อ3 4บวก3บวก4เอาอะไรไว้ในใจคะเด็กๆเอา4ไว้ในใจ ชูขึ้นมา3นิ้ว4แล้วอะไรคะ5 6 7นะคะ เขียนเลข7ไว้บนเครื่องหมายบวกเลยนะคะ ตัวเล็กๆแล้วเอาเลข7มาบวกกับตัวที่เหลือคือเลข4นะคะ เอา7ไว้ใน ใจชูขึ้นมา4นิ้ว7แล้วอะไรคะ8 9 10 11เด็กๆก็เขียน11ข้างหลังเลยนะคะ ต่อไปข้อ4 6บวก5บวก3เอาอะไรบวกกันคะเด็กๆเอา6บวกกับ5ได้เท่าไหร่เด็กๆเขียนตัวเล็กๆไว้ข้างบนเลยนะคะ แล้วก็มาบวกกับเลข3อีกนะคะ ข้อต่อไปก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ตั้งแต่ข้อ5จนถึงข้อ10ทำเหมือนที่คุณครูสอนเลยนะคะ เด็กๆเด็กๆอย่าลืมไปทำการบ้านแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นะคะ แล้วเอาการบ้านมาส่งให้คุณครูดูนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ